สวัสดีครับ คลิปวันนี้นะครับผมจะมาบอกขั้นตอนการยืมเงินนะครับใน ทรูมูฟ นะครับผม มีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับผมก่อนอื่นนะครับให้คุณผู้ชมนะครับกดหมายเลขดอกจัน937สี่เหลี่ยมนะครับแล้วกดโทรออกนะครับอันนี้นะครับจะกดเพื่อที่ว่าจะเช็คว่าเรามีคุณสมบัติเข้าเงื่อนไขในการยืมเงินฉุกเฉินหรือเปล่านะครับการยืมเงินนะครับต้องยืมแบบฉุกเฉินนะครับเหมือนว่าเราต้องการจะใช้เงินการโทรออกณตอนนั้นหรือเติมเน็ตณตอนนั้นนะครับสามารถยืมเงินแบบฉุกเฉินได้นะครับ การกดดอกจัน937สี่เหลี่ยมอันนี้คือการเช็คนะครับ พอกดเสร็จแล้วนะครับระบบจะตอบกลับ อัตโนมัตินะครับผมเพื่อยืนยันว่าคุณสามารถใช้บริการยืมเงิน ทรูมูฟ นะครับสำหรับต้องการเงินด่วนฉุกเฉินนะครับได้หรือไม่ถ้าได้นะครับเขาตอบสามารถยืมได้แต่ถ้าไม่ได้เขาก็จะบอกไม่สามารถยืมได้เพราะไม่เข้าเงื่อนไขอะไรแบบนี้ครับ SMS เขาจะส่งมาสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่เช็คแล้วนะครับแล้วสามารถยืมได้นะครับให้คุณผู้ชมกดรหัสตามที่ SMS แจ้งมานะครับจากนั้นกดเบอร์นะครับผมก็ก่อนอื่นนะครับก็กดดอกจัน937ดอกจันนะครับแล้วก็จำนวนเงินนะครับเช่น40 บาทอย่างเงี้ยครับก็ดอกจัน937ดอกจัน40นะครับ40แล้วก็สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ รอรับ SMS เพื่อยืนยันอีกครั้งนะครับเป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับสำหรับการยืมเงินแบบฉุกเฉินนะครับเพียงแค่นี้เองครับแต่การยืมเงินนะครับขึ้นอยู่กับ เงื่อนไขของแต่ละท่านด้วยนะครับบางท่านนะครับอาจจะยืมได้แค่40 บาท10 บาทถึง40บางท่านอาจจะยืมได้70นะครับหรือบางท่านยืม50อย่างเงี้ยครับ สำหรับค่าธรรมเนียมนะครับที่จะถูกหักไปในขั้นตอนการคืนเงินนะครับนั้นเป็นค่าธรรมเนียมรวมภาษีมูลค่าเพิ่มหลังจากเราเติมเงินผ่านร้านค้านะครับการยืมเงินฉุกเฉินก็เหมือนเราไปยืมเงินเขามาก่อนนะครับเหมือนว่าถ้าผมยืมมา40 บาทผมเติมเงินไป50นะครับระบบอาจจะหักไป40 บาทบวกค่าธรรมเนียมด้วยครับอาจจะเป็น42 43 บาทนะครับ ผมเติมไป50ผมอาจจะเหลืออยู่8 บาทหรือ7 บาทอะไรอย่างเงี้ยครับผมระบบอาจจะหักเลยนะครับแบบอัตโนมัตินะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับอย่าลืมเติมเงินเผื่อเอาไว้ก่อนนะครับเพราะเราต้องถูกหักเงินยืมไปด้วยนะครับผม โอเคครับผมอันนี้ก็เป็นวิธีการยืมเงิน ทรูมูฟ นะครับผมสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่ กำลังหาวิธีอยู่นะครับก็เอาวิธีที่ผมบอกไปนะครับ ก็ลองเช็คดีๆนะครับก่อนจะยืมนะครับก็ลองตรวจสอบว่าเรามีคุณสมบัติเข้าเงื่อนไขเขาหรือเปล่าโดยการกดดอกจัน937สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับผมระบบเขาจะส่ง SMS มานะครับถ้าเข้าเงื่อนไขก็ทำตามขั้นตอนที่ผมบอกเลย ครับผมคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้ส่วนคลิปวันหน้าจะมาสอนอะไรก็คอมเมนต์นะครับไว้ด้วยนะครับผมจะได้เอาหาวิธีขั้นตอนการใช้เทคโนโลยีหรือคอมพิวเตอร์มือถือต่างๆนะครับมาสอนคุณผู้ชมเรื่อยๆนะครับเป็นเทคนิค ง่ายๆนะครับสำหรับการใช้ไอทีชีวิตประจำวันนะครับผมให้เกิดประโยชน์ โอเคครับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ